ครับสวัสดีสายๆวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดของใครหลายคน วันนี้ผม จะมาเทสความเข้มข้นเปอร์เซ็นต์ของอะมิโนประยูนที่ผม ปั่นตั้งแต่วันศุกร์มานะครับ ถึงมันเมื่อวานวันเสาร์เติมของให้เสร็จแล้วก็ พักตัวให้หนึ่งคืนวันนี้มาเทสเปอร์เซ็นต์ก่อนบรรจุลงขวดนะครับ ครับสภาพ สภาพอะมิโนประยูนยังนิ่งๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ test test เปอร์เซ็นต์เนาะ เปิดเครื่อง test ใช้ เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นมัน ความจริงๆอ่ะในท้องตลาดหก หกพันถึงเจ็ดพันก็ได้นะครับ แต่ผมต้องเซตให้มันถึง เก้า ขึ้นนะครับเดี๋ยวดู จุ่มแล้วนะครับ อ่านี่คือ เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของอะมิโนประยูนหรือสินค้าทุกตัวของของทางเกษตรทางเลือกนะครับ อ่าหรือว่า ตามสเปคเดิมนะครับ ขอบคุณครับ